แล้วก็ตรงเนี้ยเรากะว่าจะวางเป็นน้ำพุ
ว้าวสวยจุง
นี่น้ำไหลโจ๊กเลยอะน้ำพุสวยมากเลยอะดูดิ มันเหมาะจะวางข้างหน้าทางเข้าสวนสัตว์ของเรานะภูเขาไฟ มันก็คือ volcano เนาะเอ้ยน่ารักอะดูดิมันไหลจริงๆนะ
เนี่ยเราอ้อมไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์แล้ว
ยังไม่สูญพันธุ์มันยังไม่ได้ระเบิดเลยมันแค่ไหล
อาจี
สวัสดีค่ะก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft สร้างกันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้จะมาในแนวของ Minecraft Tycoon กันนะซึ่ง Minecraft Tycoon ในวันนี้เขาบอกว่าในแมปนี้นะคะเล่นได้คนเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อ้อมเนี่ยก็จะเข้าไปสร้าง tycoon คนเดียวกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวพอสร้างเสร็จเดี๋ยวพี่เคนจะไปเดินดูด้วย
เริ่มแรกนะคะเจ้าของเงินทุนคนนี้เขาก็จะให้เงินทุนเรามาสร้างสวนสัตว์กรงแรกกันก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปเตรียมอาหารให้ไดโนเสาร์ของเราก่อนวันนี้ก็จะเป็นการสร้าง Minecraft Tycoon ไดโนเสาร์นะคะและนี่ก็คือผักชิ้นแรกค่ะที่เราจะต้องไปให้อาหารไดโนเสาร์ในกรงกันนะเราก็จะต้องเอาผักไปให้เจ้าไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าแพคิโซฟาโรซอรัสตัวแรกกันก่อนนะคะและเราก็จะค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ขยายสวนสัตว์ของเราค่ะให้มีไดโนเสาร์เยอะๆไปเลย
อุ๊ยน้องชอบใหญ่เลยถ้าทางจะอร่อยนะ
น้องกำลังหิวโซยแหละ
ไม่เห็นยากเลยอ้อมอ้อมก็แค่ยื่นแขนให้น้องกินเท่านั้นแหละ
เฮ้ยน้องเป็นไดโนเสาร์กินพืช
ไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้มาสคอต
อ๋อ
มาสคอตของสวนสัตว์เรา
<laughs> ก็ว่าไดโนเสาร์ยักษ์
เดี๋ยวพออีกสักพักเนี่ยเราจะเริ่มเปิดสวนสัตว์ไดโนเสาร์ของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะแล้วก็จะมีลูกค้ากับนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์ของเราเขาก็จะให้เงินเราเนี่ยไปทำทุนแล้วก็ไปซื้อสวนสัตว์เพิ่มนะคะตอนนี้เราก็จ้างช่างก่อสร้างนะคะให้มาก่อสร้างรั้วไดโนเสาร์เพิ่มค่ะแล้วก็ต่อไปเราจะต้องมาซื้อไข่ไดโนเสาร์นะคะกับนักโบราณคนนี้กันก่อนนะเดี๋ยวเราจะลองเลือกไข่ใบนี้ก่อนก็จะเป็นไข่ของแรปเตอร์นะคะ
นี่มันเปิดท้ายรถขายของหรือไงกันเนี่ย
นี่ก็จะเป็นไข่ของเวโรซิแรปเตอร์นะคะเราก็จะฟักไข่ที่กรงนี้นี่แหละแต่ว่าไข่ไดโนเสาร์ค่ะมันจะฟักนานหน่อยนะปิ้งออกมาละ
อุ๊ยตัวโปรดของทุกคน
น้องก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะเพราะฉะนั้นจะต้องให้อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์แก่น้องนะคะวิดูดิรูปภาพโปสเตอร์ข้างล่างนี้น่ารักมากๆเลยนะเขามี store มาให้เราสร้างค่ะก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะสร้างฟาร์มอาหารไดโนเสาร์ไว้ตรงนี้นะคะก็จะแบบมีด็อกเตอร์คอยเฝ้าอยู่นะเขาจะคอยผลิตอาหารให้เราค่ะ
อุ๊ยอันนี้รุ่นกินเนื้อนี่นะ
แต่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสดนะคะก็คือเราเอาไปป้อนให้ไดโนเสาร์กินเนื้อของเราเนาะ
แล้วถ้าเราไม่มาให้เองอ่ะเขาก็จะมาช่วยให้อาหารด้วยนะแต่เขาจะหักตังค์เรานะเป็นค่าแรง
ใช่เราต้องมีลูกจ้างนะเราจะให้ทุกกรงเองคนเดียวไม่ได้เราคงให้ไม่ทันหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยลูกค้าก็จะเข้าสวนสัตว์ของเราละเราต้องรีบสร้างให้ได้เยอะๆเร็วๆนะอุ้ยลูกค้ากับนักท่องเที่ยวเริ่มเข้าสวนสัตว์ของเราแล้วแหละเดี๋ยวพอเขาเข้าแล้วเขากลับไปเนี่ยเขาก็จะให้เงินเราด้วยนะอันนี้เราก็จะต้องค่อยๆเก็บเงินไทคูนนะคะแล้วก็มาซื้อของมาสร้างสิ่งปลูกสร้างกันต่อค่ะ
เฮ้ยนี่มันจะบอกนะว่า
มันคือทอยเล็ตห้องน้ำ
โอ้ยกำลังปวดเลยรีบไปเลยอ้อม
มาดูห้องน้ำก่อน อันนี้เขาสร้างออกแนว Survivor นะคะ เอ้ย มันเหมือนนะเนี่ยดูดิ มันมีโถส้วมชักโครกเลยอะแล้วก็ต่อไปที่เราจะสร้างนะคะ นั่นก็คือโคมไฟเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้วแหละ มันจะต้องมีโคมไฟให้ลูกค้าค่ะ อ๋อ เราสามารถเอาเงิน tycoon เนี่ยมาซื้อโคมไฟแล้วก็ไปวางตามสวนสัตว์ของเราได้นะคะ
ว่ามีไฟจริงๆด้วยสว่างจุง
เฮ้ยอย่าลืมรับลูกค้าเยอะๆนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกดีกว่าค่ะว่าจะสร้างอะไรดีนะ อ๋อ สามารถเลือกร้านอาหารต่างๆได้ค่ะ แต่ว่ารู้สึกมันจะบักๆเนาะ โอเค ลองสร้างร้านนี้ก่อนกันแล้วกันนะ ฟึบ โอ้ น่ารัก มันน่าจะเป็นร้านขายของ souvenir หรือว่าร้านขายของที่ระลึกมากกว่าเนาะ
เฮ้ยแต่ให้ไดโนเสาร์มันหลุดออกมาเนี่ยไม่ใช่ที่ระลึกนะเป็นที่ระทึกแทน
ขอบอกว่าวิ่งกันตาลาบไปนะ <laughs> แต่ว่าสวนสัตว์ไทคูนไดโนเสาร์ของเราเนี่ย มันจะไม่กัดคนเลี้ยงนะคะ แล้วก็ไม่กัดนักท่องเที่ยวด้วยเนาะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาซื้อไข่ไดโนเสาร์ใบต่อไปดีกว่า อยากลองดูนะว่า ตัวต่อไปเนี่ยออกมาหน้าตาจะเป็นไงเนาะ
ไดโนเสาร์เด็กๆของเราน่ารักทุกตัว
นี่ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าพาราโซโลฟัสนะคะ เราจะเลือกแถวบริเวณตรงนี้ในการสร้างเนาะ นี่เลย เราจ้างช่างก่อสร้างมาช่วยสร้างก่อนนะเขาจะสร้างรั้วให้เรานะคะ แล้วก็สร้างที่อยู่ให้กับไดโนเสาร์ของเราด้วยค่ะ เรากด confirm ไปก่อน ใช้เวลาสร้างนานมากเลยแหละ
อย่าบอกนะว่านั่นหลอดสร้างนะโอ้โห
ใช่แล้ว
ไม่กระดิกเลย
การสร้างก็จะมีหลอดเลือดในการสร้างสิ่งปลูกสร้างด้วยค่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอเวลานิดนึงนะ หลังจากที่เรารอไปรอมาเนี่ย เราก็ไปสร้างอย่างอื่นกันต่อดีกว่า ลองสร้างคาเฟ่ไดโนเสาร์ดีกว่าเนาะ เราสร้างทิ้งไว้นะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาสร้างนานนะ เราก็ต้องเก็บเงิน tycoon ด้วยนะ ถ้าไม่มีเงินก็สร้างไม่ได้เนาะ
ว้าว อุ้ยน่ากินจั๊วขายอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่าจะขายอาหารมั้งถ้าเป็นพวกคาเฟ่นะ แต่ว่า ร้านยังไม่เปิดหรือเปล่า
อาจีของยังไม่มาส่งนะ
ร้านออกแนว Survivor มันก็จะแบบไม่มีของแบบนี้นี่แหละ มันจะเป็นของ starter ทั้งหมดอะนะ แต่ป้ายเขาหรูมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกรงนี้ดีกว่า นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วเราก็ฟักไข่ทิ้งไว้เลย
โอ้โหเมื่อกี้ว่านานแล้วอันนี้นานกว่า
รอฟักไข่นานกว่านะ <laughs> ดูหลอดเลือดดิ มันต้องใช้เวลาฟักจริงๆนะ ไม่ใช่วางปุ๊บแล้วเกิดปั๊บนะ ก็คงจะต้องรอสักพักหนึ่งอะเนาะ โอ้โหถ้าอย่างนั้นเราต้องไปทำอย่างอื่นกันก่อนนะ โอ้ยท่าทางจะนานนะเนี่ย รอกันยันลูกบวชเลยแหละ โอเค ช่างก่อสร้าง เดี๋ยวจะให้นายช่วยสร้างป่าเพิ่มเนาะ เราจะแบบให้สร้างออกแนวป่า forest นะคะ เป็นป่าปกติเนาะ เพราะว่าเราสร้างเป็นพวกป่า jungle กับทะเลทรายไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างเป็นป่า forest ปกติบ้างนะคะ ดูหน้าตาเขายังสร้างไม่เสร็จนะ เราไป survey ดูที่อื่นกันก่อน เรามาช้อปปิ้งไข่ไดโนเสาร์กันดีกว่าค่ะ เราจะซื้อไข่ไดโนเสาร์ไปฟักกันนะ เพราะว่ากรงที่เราใช้เลี้ยงไดโนเสาร์เนี่ยเริ่มมีเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ขายแพงเหมือนกันนะ ขายใบละ500 บาทเลยนะคะเนี่ย โอ้โห แล้วแบบเก็บเงินจากลูกค้าเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะได้แพงขนาดนั้นหรอกนะ
ไม่รู้คุณลุงเขาไปเอาไข่มาจากไหนมาขายเราเยอะแยะเนาะ
เขาน่าจะเอาผลิตจาก DNA ของไดโนเสาร์มาเองหรือเปล่าอ่ะ หรือเขาอาจจะขุดจากหลังบ้านเขาก็ได้นะ <laughs> นี่ไงเวโรซิแรปเตอร์โอ้ยน้องจะโตหรือยังเนี่ยแต่ว่าเรานะคะก็กะว่าจะฟักไข่น้องเพิ่มนะเขาจะได้อยู่เป็นคู่กันนะอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะเพราะว่าแบบถ้าเกิดไว้ตัวเดียวเขาก็จะเหงานะคะเราก็กะว่าในแต่ละกรงเนี่ยเราก็จะแอบฟักนะสัก 2-3 ตัวแล้วกันเนาะโอเคให้น้องกินอิ่มนอนหลับก่อนนะเอาล่ะแค่เราเวลาฟักไข่วิเด็กน้อยมาเที่ยวเหมือนกันเหรอ
ดูดิแต่ละคนเขาดูท่าทางมีความสุขเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟักไข่ไดโนเสาร์ต่อดีกว่าค่ะกรงนี้เราก็จะฟักทิ้งไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอให้มันโตอีกทีค่ะแล้วค่อยมาดูมันนะเอาล่ะนี่ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วไปดูดิ
นั่นไงฟักแล้ว
เฮ้ยน้องเกิดแล้วพาราโซโลโลฟัสเอ้ยน่ารักอะมันน้องมีหงอนด้วยอะน้องกินพืช
อุ้ยน้องกำลังหิวเลย
น้องกินผักผลไม้ถ้าแบบเราให้พืชหรือเนื้อน้องกินนะคะน้องก็จะรักเราเนาะเราอยากให้น้องรักเราเยอะๆเราก็ต้องเอาอาหารมาให้น้องบ่อยๆนะโอเคจ้าเดี๋ยวจะหาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกรงอื่นกันดีกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วเห็นปะเดินไปที่ไหนก็เจอลูกค้าเต็มไปหมดเลยแหละเอาล่ะ
เฮ้ยคนลุงใหม่กะ
เงินพอละเราจะมาซื้อไข่ไดโนเสาร์เพิ่มคราวนี้จะได้ไดโนเสาร์ตัวไหนก็ไม่รู้นะลองสุ่มซื้อก่อนละกันได้มาแล้วอุ้ยสไปโนซอรัสโอ้ยตัวกินเนื้อนี่นะดีเลยกำลังอยากได้ตัวดุๆอยู่พอดีเลยแหละเราว่าจะไว้กรงนู้นก็ดีนะ
อุ้ยมันอันตรายนะเลี้ยงตัวดุๆเนี่ย
อันน่าน้องไม่กัดอยู่แล้วล่ะน้องค่อนข้างจะเชื่องนะเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงเราคงจะโดนงับไปแล้วล่ะเราคงจะกลายเป็นอาหารมื้อค่ำของน้องไปแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเรารอให้น้องฟักไข่กันนะน่าจะเป็นตอนเช้านั่นแหละน้องถึงจะฟักเป็นตัวเต็มวัยนะนี่ดูดิโคมไฟของเรามันเปิดปิดได้จริงๆนะเนี่ยดูดิตอนนี้ตอนกลางคืนเราก็ต้องไล่เปิดไฟเองเนาะแล้วก็นี่ก็เช้าอีกวันนึงละวันที่เท่าไหร่มันก็หลายวันนะนะเล่นไปเล่นมาก็ <laughs> รอหลายเวลามากเลยอ่ะกว่าแบบมันจะได้เงินนะนะแล้วเอาเงินอ่ะมาซื้อของซื้อพวกสิ่งปลูกสร้างซื้อไข่ไดโนเสาร์อะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยนั่นไงคาโนเกิดแล้ว
เราเข้าไปดูคาโนเขาหน่อยแม่ท่าทางเขากำลังหิวเลยนะว่าไงคาโนคาโนกินไหมกินเนื้อหน่อยเปล่า
เฮ้ยเขาไม่อยากกินนะคะอยากกินอ้อมอ่ะ
<laughs> มีเนื้อสดมาฝากนะท่าทางน้องจะยังไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่เนาะ
ด็อกเตอร์เข้ามาป้อนอาหารให้ละมั่ง
ถ้าน้องอิ่มน้องก็จะไม่กินนะไม่เป็นไรเราให้น้องหิวแล้วกันเนาะเผื่อว่าด็อกเตอร์เขาอาจจะมาป้อนเองก็ได้นะถ้าอย่างนั้นเราไปดูกรงอื่นดีกว่ากรงนี้กรงนี้กรงนี้แบบเอ้ยสไปโนซอรัสเหมือนน้องกำลังหิวอยู่เลยอ่ะเข้าไปดูดีไหมเฮ้ยทุกคนดูดิน้องมีแผงอยู่ข้างหลังด้วย
น้องดุนะระวังนะ
<laughs> นี่ไงให้น้องกินเนื้อน้องก็ไม่ดุแล้ว
โอ้ยดูเขี้ยวน้องดิ
ให้น้องกินเนื้อน้องก็เป็นมิตรกับเราแล้วล่ะก็คือในแบบนี้ไดโนเสาร์มันจะไม่กัดเราเพราะว่ามันถือว่าเป็นสวนสัตว์นะคะวิดูดิโอ้ยตัวน้องใหญ่น่าดูเลยล่ะ
โอ้ยน่ารัก
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็เข้ากรงไม่ได้นะ ตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยเข้าสวนสัตว์ของเราเยอะแยะแหละทำให้เราได้เงินมาเพิ่มหลายพันเลยนะ เราเลยเอาเงินมาซื้อไข่ไดโนเสาร์เพิ่มดีกว่าเนาะ เอาล่ะจัดไปอย่าให้เสีย500 บาท แล้วก็ซื้ออีกใบแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งโซเอานะ นี่ไง ได้มาแล้วแฮคิโซฟอราโซลัสนะคะ กับไทรเซราทอปนะคะ นี่พอดีเลยเขาน่าจะอยู่ด้วยกันกรงเดียวกันได้นะ นี่ไง ให้อยู่กรงนี้ก็แล้วกันกรงนี้เราก็จะฟักอีกใบหนึ่งนี่เลยนี่เลย ฟักเลยฟักเลยเขาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ
น้องจะได้ไม่เหงา
อยู่ตัวเดียวมันเหงาใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวนายจะมีเพื่อนแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราจะแวะมาเยี่ยมเขานะโอเคก็เช้าละ ไหนดูดิ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าน่ะ
นั่นไงเกิดแล้วอุ้ยน่ารัก
ไทรเซราทอปโตแล้ว <laughs> อ่ะ ให้กินผักนะ
หน้าตาแอ๊บแบ๊วใช่ดูสิ
ไดโนเสาร์สวนสัตว์ที่นี่น่าจะกลายพันธุ์แล้วนะ มันน่าจะแบบว่าลบเขี้ยวความดุลงไปแล้วนะ เพราะว่าดูน้องตัวเล็กตะมุตะมีมากเลยแหละ
อุ้ยกรงนั้นล่ะกรงนั้นก็ฟักแล้วเหมือนกัน
เราลองเข้าไปดูแม่เฮ้ยน้องเกิดแล้ว อ๋อเขาอยู่เป็นเพื่อนกันเขาคุยกันอยู่ ปล่อยให้เขาคุยกันไปก่อนนะ ไหนดูดิ นี่ไงด็อกเตอร์เขามาให้อาหารแล้ว เราช่วยเขาให้กันแล้วกันเนาะอุ้ยน้องรักเราแล้ว ขอบคุณมากเลยนะด็อกเตอร์ที่ให้อาหารน่ะ
เขาจะหัวแข็งชนกันไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าหัวล้านชนกัน
<laughs> ต้องหาคู่มาให้แข่งแล้ว
ใช่ต้องหาคู่นะ <laughs> ตอนนี้เขาอยู่ตัวเดียวเขาจะไปชนหัวกับอีกตัวหนึ่งก็คงจะไม่ไหวอะเนาะ
อุ้ยพายุฝนเข้าแล้วทำไงอ่ะ
และตอนนี้ฝนก็ตกแล้วล่ะ ลูกค้าเขาทยอยกลับบ้านกันไปหมดแล้วเนาะอุ้ยสเตโกซอรัสเฮ้ยน้องฟักแล้วเหรอ ขอดูหน่อยดิ
ว้าวตัวนี้ก็สวยดูสิ
แต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องฟักไข่ไดโนเสาร์เพิ่มจำนวนนะ เพราะว่ากองนี้น่าจะอยู่ได้หลายตัวนะ
น้องเหงาอ่ะน้องอยู่คนเดียวอ่ะฝนตกด้วยนะเนี่ยไปหาร่มให้น้องเร็ว
แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟักไข่เทอริซิโนซอรัสกันต่อนะ นี่ไง เพิ่งได้ไข่ใบใหม่มาสดๆร้อนๆแล้วแหละ
น้องสเตโกซอรัสจะได้ไม่เหงานี่พาเพื่อนมาให้แล้วนะ
เดี๋ยวก็ให้น้องค่อยๆฟักออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วล่ะ เราไปดูหน่อยดิ เฮ้ย เทอริซิโนซอรัส น้องเกิดแล้ว
ว้าว ตัวเบ้อเร่อเลยอ้อมเขาจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมเนี่ย
ก็เขากินพืชเหมือนกันเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ดี
เขาจะกินหัวกันแล้วตัวยังใหญ่เลย
เฮ้ยไม่หรอก เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ นี่ไง เดี๋ยวเราต้องให้ข้าวน้องเขากินก่อนนะ
ดูดิหัวเขาเกินรั้วแล้วเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้น้องเขายังไม่หิวเลยนะ เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยเขาเพิ่งมาให้อาหารเองอะเขาเพิ่งป้อนอาหารน้องไปเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาฟักไดโนเสาร์เพิ่มซะเลยเนาะ ไหนๆก็ได้ไข่ไดโนเสาร์ใบใหม่มาแล้วล่ะ หวังว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้นะเฮ้ยฟักนานอยู่แหละ
เป็นเพื่อนคู่หูต่างเผ่าพันธุ์นะจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมเนี่ย
เอาละค่ะกรงนี้น้องก็เกิดแล้วเนาะเฮ้ยดูสิเขาน้องมีตั้งหลายเขาอยู่บนหัวน่ะ
อุ้ยสวยจุง
แถมมีนอนอยู่ข้างบนใกล้ๆกับจมูกด้วยนะ
ตัวนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยเลยเนาะเฮ้ยนี่ไงกรงนี้ก็เกิดครบ3ตัวแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ อ๋อนี่ไง น้องตัวแหละ นี่เขาก็อยู่ด้วยกันได้เขาก็ไม่เห็นจะกัดหรือตีกันเลยนะ
ดีแล้วก็เขากินพืชด้วยกันนี่นา
เดี๋ยวเราป้อนอาหารเขาหน่อยละกันเนาะโอเคกินผักก็เรียบร้อย
กินเยอะๆนะเด็กๆนะเดี๋ยวไปหามาให้อีก
แล้วตอนนี้เราก็สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์ไทคูนของเราเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะเดี๋ยวเราจะต้องสร้างพวกสิ่งปลูกสร้างที่เป็นพวกน้ำพุนะคะหรือว่าน้ำตกแล้วก็พวกภูเขาไฟระเบิดก็จะดีนะ
เย่ยักษ์คู่เนี่ยเข้าไปดูดิมีตัวอะไรบ้างกันเนี่ย
นี่ไงจำนวนประชากรไดโนเสาร์เราเพิ่มขึ้นแล้วแหละ
โอ้หอยเต็มเลยไทรเซราทอปส์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เพราะว่าตัวเดียวมันไม่สวยใช่ไหมมันก็เลยต้องเพิ่มให้หลายตัวหน่อยนะ
แล้วกรงนู้นน่ะตัวอะไรบ้างกันเนี่ย
ตอนนี้มีเยอะเดี๋ยวให้ดู
อุ้ยแรปเตอร์ทั้งนั้นเลยนี่นะ
เขาอยู่เป็นครอบครัวเลยนะ
ถ้าทางเขาจะเหงาอะเนี่ย
ไว้ท่าทางจะหิวอ่ะ <laughs> อยู่นานไม่ได้ต้องรีบไปนะ
เอาไปอยู่กับเพื่อนเขาดิพี่คิงล็อกกรงข้างนอกละ
เดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแทน <laughs> วิเด็กน้อยร้องไห้ใหญ่เลยเขาพลัดหลงกับผู้ปกครองหรือเปล่าอ่ะ
เอางานงอกแล้วต้องพาไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยหน้าบึ้งตึงเลย
โอ้โหกรงนี้ก็หลายตัวนะอุ้ยกำลังหิวน้องหิวอ่ะเดี๋ยวคงต้องมาป้อนข้าวน้องแล้วล่ะดูดิหิวใหญ่เลยอ่ะ
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์แย่แล้วน้องหิวครับ
ขึ้นสัญลักษณ์กำลังหิวกันอยู่เลยอ่ะรีบออกดีกว่า
เดี๋ยวเขาจะกินเราแทนนะ
<laughs> ยังไม่อยากเป็นผู้ประสบภัยนะ
แล้วกรงนี้เราอ๋อคาโนทั้งนั้นเลย
โอ้ยกรงนี้คาโน <laughs> โอ้โห
นี่ไงด็อกเตอร์อยู่นี่เอง
3 ตัวเลยนะด็อกเตอร์เขามีอยู่คนเดียวก็ต้องให้เวลาเขาให้อาหารหน่อยนะ
แล้วเขาไปทำอะไรข้างในอะ
เอานี่ไงเขาคอยให้อาหารคาโนอยู่ไงหรือเขาจะเป็นอาหารให้คาโนก็ไม่รู้
เอามาข้างนอกดิ โอ้ไม่ วิกรงนู้นน่ะ
ตรงนึงก็ต้องไปดูสไปโนซอรัส
ว้าววิสเปโนซอรัสคู่
นี่ไงอยู่กับเป็นแฟนกันเลยนะเดี๋ยวอีกหน่อยต้องออกลูกมาเยอะๆเข้าใจป่ะเฮ้ยน้องหิวน้องหิวน้องเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวน้องจะหม่ำเราแทนนะเราก็รีบป้อนเนื้อให้น้องก่อนเลยกันโอเคเรียบร้อยน้องรักละน้องพอใจละเรารีบออกไปกันดีกว่า
ก่อนที่เราจะเป็นอาหารเขานะ
<laughs> แล้วก็ไปดูกรงนู้นบ้างดีกว่าอาร์ตี้หมวกสวยนะเราน่ะเฮ้ยหมวกเหมือนคนนู้นเลยหมวกคาวบอยซะด้วยนะเนี่ยกรงนี้ก็อยู่ด้วยกัน3 ตัว3 แบบไปเลยนะ
อ๋อหอเพื่อนต่างสายพันธุ์นะ
คือว่าเขาจะกระจุกกันอยู่ตรงนี้หรอ
เขาจะเล่นซ่อนแอบกับคนให้อาหารก็ได้นะ
เฮ้ยเขาหนาวเปล่าเขาเลยแบบว่ามายืนกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยต้องไปหาผ้าห่มมาให้น้องแล้ว
เออนี่เขาไม่ต้องใช้ผ้าห่มละมั้งเพราะหนังน้องหนานะเอ้ยนี่ไงเขาชอบนี้มากเลย
โอ้นี่กรงสุดท้าย
ไปเยี่ยมน้องหน่อยดิอ๋อดูนอน้องดิพร้อมจะพุ่งชนนะเนี่ยแต่ว่าโชคดีหน่อยน้องกินพืชน้องเลยไม่ดุนะ
พี่เคนรอข้างนอกแล้วกันนะน่ากลัว
แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บตกสิ่งปลูกสร้างอีกนิดหน่อยนะคะนั่นก็คือน้ำพุ
ว้าวสวยจุง
จริงๆเราอยากวางน้ำพุไว้ด้านหน้าทางเข้านะคะแต่ว่าเงินยังซื้อไม่พอนะแล้วก็มันยังบักเราก็เลยหยิบมาวางก่อนเนาะ
มันบ้าถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มไม่ได้แล้วเนาะงงเลย
เฮ้ยน้ำไหลโจ๊กเลยอะน้ำพุสวยมากเลยอะดูดิ มันเหมาะจะวางข้างหน้าทางเข้าสวนสัตว์ของเรานะ แล้วก็ตรงเนี้ยเรากะว่าจะวางเป็นร้านเบอร์เกอร์ไดโนนะคะเอ้ยแต่ว่าไม่ได้ขายเนื้อไดโนเสาร์นะ มันก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ปกติแต่ว่าจะเป็นโลโก้ของไดโนเสาร์นะคะ
โอ้โหอย่างน่ากินเลยดูดิ
คล้ายๆกับร้านคาเฟ่เมื่อกี้เลยเนาะ
ขอ2อันครับ
เขายังไม่เปิด
อาจี
แม่ค้าไปตลาดอยู่ แม่ค้ายังไม่กลับมาเลยเนี่ย ไม่กลับมาหลายวันเลย
สงสัยโดนกินไปแล้ว
สงสัยโดนไดโนเสาร์เขมือบไปละ แล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงที่เราจะวางสิ่งปลูกสร้างค่ะ นั่นก็คือภูเขาไฟ มันก็คือ volcano เนาะ เดี๋ยวเราจะวางไว้แถวๆกับน้ำพุนี่แหละ เอ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิมันไหลจริงๆนะ
แย่แล้วอ้อมไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์แล้ว
ยังไม่สูญพันธุ์มันยังไม่ได้ระเบิดเลย มันแค่ไหล
อาจี เอา TNT เราไปวางดิอ๋อไฟมาไฟมาอ๋อช่วยด้วย
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้วไม่ตายหรอกนะ
อ๋อแย่แล้วจะตุยเร็ว
ไม่ตุย <laughs> อันนี้ไม่ตุยมันเป็น tycoon <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Minecraft Tycoon ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย